ฉันเบื่อนายแล้วเราเลิกกันเถอะ ตอนแรกฉันก็นึกว่าเธอรวย ไม่เห็นรวยเลย ฉันก็ไม่ได้ชอบนายนะแค่อยากเอาชนะยายไอรีนเฉย
ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ ฉันไม่น่าทิ้งไอรินเลย ไอรินไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเลย
ๆ นายกับไอรินก็เหมาะสมกันดีนะ บอนซื่อๆโง่โง่ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกนะ คนจน
เช้าวันต่อมา
ไอรินยังไม่เห็นมีใครมาเลย นั่นใครน่ะ หน้าตาเหมือนบอลเลย
ฉันก็ว่าใช่นะ
เดี๋ยวเราลองทักดู ใช่บอลไหม
อ้าวนึกว่าใครพวกเธอเองหรอ
ทำไมถึงเดินคนเดียวล่ะ
แฟนใหม่เธอไปไหนล่ะ
นางฟ้าบอกเลิกฉันแล้ว เขาบอกว่าฉันจน
เมื่อวานเพื่อนเราก็ชวนนางฟ้าเข้ากลุ่มเล่นเกมด้วยนะ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันไหม
นายไม่เป็นไรนะ
แต่ฉันอยากเจอหน้าของนางฟ้าอีกสักครั้ง นางฟ้าหายหน้าไปเลย ไม่ยอมรับสายฉันด้วยตั้งแต่ที่บอกเลิกฉัน ฉันอยากได้ยินจากปากนางฟ้า อีกสักครั้ง
ได้สิงั้นเดี๋ยวเราจะชวนเธอเข้ากลุ่มนะ ไปแนะนำตัวกับเพื่อนๆกัน
ขอบคุณมากนะไอริน
เพื่อนๆวันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จัก
หวัดดีนายชื่ออะไร
เราชื่อบอล
นางฟ้าคิดในใจ
ทำไมโลกมันกลมขนาดนี้ ฉันก็บอกเลิกเธอไปแล้ว ยังหน้าด้านตามมาอีก
นี่นางฟ้านะแฟนฉันเอง
อะไรของนายเป็นแฟนกันตอนไหนวะ นายยังไม่รู้จักนิสัยของนางฟ้าเลย คุยกันวันเดียวเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ก็นางฟ้าเป็นคนน่ารัก เอาใจเก่งปากหวาน หวานมากๆเลย
นางฟ้าครับผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้อยากเล่นเกมแล้วไม่ว่างคุย เอาไว้คุยวันหน้าได้ไหมคะ
สตรอเบอรี่ อีวันทอง
จะไปด่านางฟ้าทำไม ตอนนี้พูดอะไรไปไมโลก็ไม่ฟังหรอก วันไหนถ้ามันโดนทิ้งมานู่นแหละ มันถึงนึกถึงพวกเรา
ไปเล่นเกมสุ่มกันดีกว่า
นางฟ้าสุ่มได้ ให้พูดความจริง บอลสุ่มได้ให้ระบายความในใจ ระบบปิดแล้ว ใครสุ่มแล้วไม่พูดความจริง คนนั้นต้องตาย
อีระบบพวกฉันยังไม่ได้สุ่มเลยนะ
ก็กูบอกว่าระบบปิดแล้ว สุ่มได้แค่สองคนเท่านั้น
นั้นนางฟ้าพูดก่อนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดก่อนก็ได้ ก่อนอื่นฉันอยากขอโทษ คนที่ฉันรักก่อน และฉันก็หักหลังเขา ผมได้หักหลังแฟนเก่าของผม เพื่อโดนผู้หญิงคนใหม่หลอก เขาเป็นคนน่ารักสวยพูดจาไพเราะ แต่แล้วทางบ้านผมมีปัญหาเรื่องเงิน พ่อผมเลยให้ผมใช้เงินอย่างประหยัด ผมเลยไม่สามารถที่จะพาแฟนของผมไปซื้อเสื้อผ้า สวยๆ หรือของแพงๆได้ แล้วเธอก็มาบอกเลิกผม
ไม่เป็นไรนะบอล พวกเราจะอยู่ข้างในเอง แล้วก็ไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้เลยนะ ชอบแต่คนรวยๆ นายช่วยบอกชื่อผู้หญิงคนนั้น ได้ไหมเผื่อฉันรู้จัก
วันนี้ฉันไม่ว่างฉันขอกลับบ้านก่อนนะแม่โทรมาตามแล้ว
อ้าว อีนาฟา มีอะไรหรือเปล่า
ใช่มีอะไรหรือเปล่า
ฉันไปแล้วนะ ฉันรีบ
เออสงสัยรีบจริงว่าตดเหม็นด้วยฮ่าฮ่า
ไม่เป็นไรขอบคุณพวกเธอมากนะ ที่ให้เราได้เข้ากลุ่มได้รู้ความจริง
ฉันตกข่าวอะไรเนี่ย
งั้นผมกลับบ้านก่อนนะครับ
bye bye เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ
เดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่นเกมกันใหม่นะ
ไมโลฉันขอเตือนนายนะ ว่าอย่าไปยุ่งกับนางฟ้า
นางฟ้าเขาดูสวย เขาน่าจะมีคนมาชอบเยอะนะ
ไม่ทันแล้วแหละเพื่อนๆ เมื่อวานฉันพานางฟ้าไปกินส้มตำมาแซ่บมากเลย
พวกเราเตือนนายเพราะหวังดีนะ
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากนะ พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นเกมกันใหม่นะบ๊ายบาย
จบกดติดตามกดถูกใจ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไปบ๊ายบายค่ะ